วันนี้เรามาซาวข้าวปุ้นซาวเหมือนเดิมนะคะ ช่วงโควิดวันนี้ รักษาระยะห่าง เดี๋ยวนี้จะมาศูนย์นุช222ป้าแต่เปิดพริกก่อนค่ะ
หึ
พริก พริกพริก
พริกอะไร
พริก ชิลลี่เอาน้ำตาลไม่เอาเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะศูนย์นุชจะไม่ใส่น้ำตาล
อืม
พริกจะพริกจะพริก
เอาแต่ข้าวปุ้น
สอง
อุ้ย
วันนี้ ป้าแต่อุยสอง ผงชูรส อุ้ยใส่ร้ายใส่ร้าย
ค่ะ
น้ำตาลน้อยนะ ปกตินุชไม่ใส่น้ำตาล อ่ะขอบคุณนะคะ ปลาร้าต้ม
ไม่ถงเหมือน
เนื้อแล้ว ปลาร้าต้มสอง ปลาร้าดิบให้หน่อยค่ะป้าแตค่ะปลาร้าดิบสองเช่นกันยกมาใกล้ๆ
อืม อืมไป
อันนี้ปลาร้าดิบ
เอาเอง
สองช้อน222ว้าย ว้าย อุ้ยตายแล้วเผ็ดตายบอกเหลืองเลยค่ะนี่
ยี่
อุ้ยเส้นเหนียวค่ะเส้นเหนียวแห้งนะคะร้านน้องวาสข้าวปุ้นซาวเพิ่มทุเรียนค่ะ ต้นตำรับพริกหอมมาก เส้นเหนียววันนี้เส้นเหนียวแต่บางวันมาก็เส้นไม่ค่อยเหนียวค่ะแล้วแต่นะคะแต่ช่วงนี้เส้นเหนียวมาก อร่อยดี
เดี๋ยวไปใส่อีกคนหนึ่ง
ฮะ โอ้ยกิ
มาม่า
นกับข้าวผัก วันนี้มีเนื้อผักชายาคะน้าเม็กซิโก ผักขา ผักพาย ผักบุ้ง แล้วก็มีผักสดนะคะเป็น สะระแหน่กับผักโหระพานะคะที่เราชอบกิน
อ๋อหยอดหยอดงามงามนี่
เนี่ยสวยมากอันนี้เราเก็บมาเองเลยนะคะผักบุ้งนี่ ผักบุ้งเก็บมาเองค่ะ อย่าลืมนะคะรักษาระยะห่างด้วยนะคะ รักษาระยะห่างค่ะเท่าเดิมค่ะ
เท่าเดิม ไกลเท่าเดิม
ไกลเท่าเดิม ไกลคือใกล้ใกล้คือไกล โอ้ยอย่า อ่ะ
มันเนี่ย
สุดยอด พอดี สองสองสอง เดี๋ยวนี้
อีกนะ
อ๋อ เขาใส่เบิร์นหยอเลยเด้ ครับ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  คือเก่าค่ะ ใส่เกิดความสุภาพนะคะ ห้ามมาเห็นการกิน <laughs> มันสิแซ่บคัก <laughs> มันสิแซ่บคัก มันคือหอมแห้งเลยค่ะเนื้อปุ่มก็แซ่บค่ะ เขาทางโอ่งมาทำร่องใหม่เพื่อเผ็ด <laughs> กันเผ็ด <laughs> ร้านน้องวาดด้วยค่ะใครมาบุณฑริกมามีโอกาสมาชิมเด้อ น้องวาดค่ะเป็นซาวแซ่บ โอ้ยเผ็ดเลยร้านนี้ พ่อหัวเผ็ด <laughs> ผักบุ้งเข้าไปเก็บเอง อ่อนๆพันเลยเลยค่ะพัน ต้องใส่มือด้วยมันจะได้อารมณ์ ใส่สอมบ่ได้อารมณ์ไปไหน โอ้ย
อารมณ์
อารมณ์เศร้าอารมณ์แสบแสบแสบด่า
แสบได้แสบ
ปะทะ อู้จะเป็นเพชรแห้งตอนนี้ อู้ตอนละ ค่ะก็พันจังสิเลยนะคะ อุ้ย อู้ ตายละตายละตายละ พันเบิดตัวมานี่ละ บางคนมันมาหั่นเด้อผักเฮาแต่นุ่นมันมาหั่น มากินเป็นต้นๆนี่เนาะ มันแซ่บเดี๋ยวลุง ผักหลายๆ พันไป ข้าวปุ้นซาวกินกันยังกระแสบว่ะ เขาใช้ยากินกันยังกระแสบว่ะโอ้เผ็ดแฮะ <laughs> โอ้ยอีพ่ออีแม่เผ็ด อู้เผ็ดแฮะ ตายแล้วตายละ ปากโปเผ็ดปากโป
แสบปากโปก
อืม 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 ไอ้ข่าวก็มาหลายหลาย โอ้ ผักสะแงะ โหระพา พันเข้าไป โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด ข้าวปุ้นซาวนะคะต้องเผ็ดแน่ๆจักหน่อยจั่งสิส่วง เราจั่งไปกินยาเคลือบกระเพาะเอาทีหลัง เผ็ดกะซุนเอา เบิ่งสิกินให้เบิด ป้าแตย้อนสอนเว้ยคันสิถ่ายไปทางป้าแตมันสิมืดหน้ามืดก็เลยบ่ถ่ายไปทางป้าแต มื้อนี้มาหลายคนค่ะมาสี่คนเราก็กินห่างๆกันเด้อค่ะรักษาระยะห่าง คนละเมตร2 เมตร เพิ่นบ่ให้นั่งใกล้กันนะสถานการณ์โควิด โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด อยู่ค่ะอยู่ได้ไปแต่อยู่ไปบ้านเรา พออยู่อยู่ มันเผ็ด ผักชะยาผักชะยา
กินร้านดอก
ผักชะยา อุ้ย หยิด หยิดใส่หน้า
วิดีโอมั้ง ที่นี่
มาถามเบิ่งจุดจบสายแข็งเด้อ อู้คือเผ็ดแฮงแท้
หลังจากกินอีโอ
เอาอีโอให้หลานค่ะอันนี้มาหลานน้อยมากินด้วย บ่ต้องใส่พริกเด้อบ่พริกมันเผ็ด
นี่กินข้าวเบิดหลายเลย
จะใส่พริกให้หลานพริกเผ็ดแฮง โอ้ย เผ็ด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  พันจั่งซี้เด้อค่ะมันจั่งแซ่บ
คนกินข้าวอิ่มเว้ย ไก่บ่ตอนบักใหญ่ ผู้นั้น กินปลาทูใหญ่
เอาเส้นกับหลานมาด้วย โอ้ยสิบ่ได้เด้อค่ะ โอ้ยจะเป็นเผ็ด
อ๋อ
เป็นไงดีวะคือเผ็ดแฮงแท้
กินไปบนไป
กินไปบ่นไปเผ็ดเผ็ดแฮง
เบิด
โอ้ย เผ็ดเด้อค่ะเผ็ด บ่ได้อิหยังเผ็ดเผ็ด ฝรั่งภาษาบ่อันนี้ผักสดกัน
ทำไมป้าถอยนานจังเลย
ก็จะถ่ายกินให้หมดนี่ลูก มาดูจุดจบสายแข็งโอ้ เพิ่นมาถ่ายโดนเด้อหลานมาถ่ายโดนจะได้เศร้าแค่นี้ล่ะอะ เอาคำสุดท้ายไม้แหลม โอ้ยเบิ่งนี่
ผักอันนี้ก็เผ็ด
ผักอันนี้ก็เผ็ดยังวะเอาค่ะ พ้อกันคลิปใหม่เดี๋ยวสิไปหากินแนวแซ่บๆข้าวปุ้นร้านแซ่บๆมาฝาก สวัสดีค่ะ